สวัสดีครับ ก็ได้พบ กับช่อง RC Suphan-kan Construction กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้อ่ะ มาเลยวันนี้มีอะไรไหมเอ้ยโอ้โห
เฮ้ ย งานเข้าแล้ว
ยังไม่ทันไรนะครับ ไม่ทันได้มองครับ รถไถลงน้ำไปแล้วครับเฮ้ย
จับหน่อยเร็ว
อะไรเนี่ยสุดยอดอ่ะยกน้อย ยกน้อย
จอห์นวิกกระโดดเลย
โอ้โห คนขับหลับในนะ คนขับหลับใน จอห์นวิกกระเด็นเลยครับ
ตาย
จอห์นวิกยังกระโดดอ่ะเขาต้องทำ
โอ้โห ฉากนี้สุดยอดมาก นะครับ โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สุดยอดไปเลย
ไม่โดนน้ำพี่ ไปต่อได้นะ
อ่า เดี๋ยวต่อต่อกันเลยครับ ต่อกันเลยครับ โอ้โห เมื่อกี้นี่คนขับหลับในครับ หลับในครับ สงสัยจะเพลียทำงานมาหนัก อ่ะ ดันกันต่อ ครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็เป็นเจ้า Ford หกหกหนึ่งศูนย์ สเกล หนึ่งทับสิบสี่
ปิดฝา
นะครับ
แดด
กำลังขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เกียร์นะครับ คันนี้นะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฝาไม่สนิทฝาไม่สนิท เดี๋ยวเครื่องไม่แรง เอ่อเป็นเกียร์ตัวนี้นี่เป็นเกียร์ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างขึ้นมานะครับ สร้างห้องเกียร์ขึ้นมาใหม่นะครับ เอ่อส่วนพวกเฟืองเนี่ยก็สั่งมานะครับ แล้วก็มาสร้างห้องเกียร์กันใหม่ เพื่อให้ทนทาน เล่นไม่พังง่ายๆนะครับ น้ำหนักคันนี้นี่ สิบกว่าโลนะครับคันนี้นะครับไถคันนี้ครับเป็นเหล็กทั้งคันนะครับเป็นสเกลหนึ่งทับสิบสี่นะครับโหดันเป็นไงครับ บอกตรงๆว่าเป็นคันเล็กที่ดันมันมากครับผมไปเล่นนี่ดันมันมากครับ กำลังเหลือๆครับ สุดๆไปเลยครับดินที่ดันนี่คือดินเหนียวๆเลยนะครับนะครับดินเปียก นะครับเป็นดินค่อนข้างเหนียวเลยนะครับ ดันดันสนุกเลยสนุก นี่นะครับตอนนี้ขับโดยช่างขานะครับคันนี้นะครับตอนนี้นะครับตอนที่ขายตอนที่ถ่ายเนี่ยนะครับขับโดยช่างขาโอ้กล้องสั่นกล้องสั่น ไม่ไหวครับมือกล้องก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ มามาตอนนี้ก็คือลูกชายนำดัมเข้ามาเทดินก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้คือเจ้า Volvo เอฟ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับเป็นรถเหมืองนะครับแปดคูณแปดจะวิ่งจะเห็นกันในเหมืองส่วนใหญ่นะครับ
พอแล้วตามพอแล้วพอแล้วครับ รับได้
อ่าดัมได้ลูกชายลุย ครับเป็นระบบยกดัมเป็นระบบไฮดรอลิกเสาอากาศนะครับคันนี้เป็นของค่าย อาร์ ซี ซี ดับเบิลยู ดี นะครับ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ คันนี้นะครับเป็น Volvo ครับ
เดินหน้าเลยเดินหน้า
หน้ารถเป็น Volvo
เดินหน้าครับ
อ่าเดี๋ยวลูกชายเดินหน้าก่อนครับ
เดินหน้าสิลูก
อ่าโอเค
เฮ้ยพอถอยหลังหน่อยถอยหลังถอยหลัง เอาโอเคหล่นแล้วพอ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 หล่นแล้วไปเลย เอาดำลงลูก
เสียงของอะไรอ่ะ
ฮะ
แอลไอเลยอ่ะเสียงของอะไรอ่ะ
ชุดเสียงอ่ะ ก็ไอ้นี่ไง ตามทีไง
ครับอ่าต่อกันต่อกันครับต่อกันครับ
เงียบไปเลยอ่ะ
ลูกชายดำลงนะครับ แต่น่าจะเอาลงไม่ได้แล้วครับ
เอาดำลงลูกเอาดำลง
ลืมปุ่มเอาลงนะครับ
เอาดำลงดิครับ
อ้าว สงสัยจะไม่รอด ดันกันเลยดีกว่าอ่าครับแล้วก็มาเจอกับเจ้าฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์กันต่อนะครับสำหรับ
อ๋อ เดี๋ยวพี่นั่นให้เดี๋ยวพี่ลองไอ้นี่ให้ทำท่ามให้
คลิปนี้นะครับคันนี้ขอเป็นไฮไลท์คือ
ได้ได้ได้
รถไถฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์นะครับ
อ่าได้ได้ครับได้
เล่นมันมากครับคันนี้นะครับ
เออเออได้ได้ได้
ระบบยกผาเนี่ยเป็นระบบ servo แล้วก็ใส่สปริงเสริมเข้าไปเพื่อให้เกิด
น้องท้า แท็กใบเจ็ดสิบห้าเซนกี่บาท
เขาเรียกว่าอะไรการยืดหยุ่นเวลาดันนะครับ
ฮะ หกห้าหกห้า
สำหรับคันนี้นะครับจอตอนนี้ก็คือทำถนนครับทำสันคลองถนนสันคลองกันนะครับ
มีข้องเลยไหม มีข้องปะ ไม่มีต้องสั่ง
เพื่อจะได้ให้มีรถมาวิ่งนะครับ
ใช่ปะ
เป็นถนนสันคลอง
อ่าอ่าอ่า อ่าโอเคได้ครับได้ครับครับครับ
นะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ระวังระวังจะตกน้ำมีนะครับ นี่งานจะเข้าอีก ถ้าตกคราวนี้มามิดนี่จบเลยนะครับไม่ต้องเล่นกันเลยนะครับ นะครับ อ่านี่นี่นะครับเปิบเปิบข้างหลังเนี่ยเอาไว้ตีดินครับ
<laughs> เดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้ยวัยรุ่นจริงๆเลยอ่าอ่าอ่า
นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออธิบายไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ มีอะไรเล่นสนุกสนุกเดี๋ยวก็จะมานำเสนอกัน นะครับ นี่ครับก็คือสันคลองก็ทำต่อนะครับทำต่อ ให้ให้ ได้เยอะที่สุดนะครับ ทำโดยใช้รถไถทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆก็คลิปนี้ก็ลาไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ลามาแล้วครับเดี๋ยว ไม่รู้ว่าแกะอยู่ไหนครับลามาแล้ว <laughs> รอเล่นเหรอครับรอเล่น ก็ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับอืมก็คลิปนี้ สวัสดีนะครับโอ้ลืมไปถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้าถูกใจก็กดถูกใจถ้าไม่ถูกใจ ก็อย่ากดกันนะจ๊ะ <laughs> ว่าไปนั่นขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมา นั่งดูกันมานะครับ ขอบคุณครับคลิปนี้สวัสดีครับ
มันติดมันติด มันติดลูก ขยับก่อนสิลูก